วันนี้มากราบรอยพระพุทธบาท ที่วัดภูพลานสูงพร้อมคณะญาติธรรมป่าคุ้มธรรมวิเวก หลวงพี่เที่ยงหลวงพี่หลอด วัดบ้านคำป้อมอำเภอสำโรง วันนี้มากราบรอยพระบาทในทำบุญญาติโยม ในทำบุญฤดู ปีใหม่จะมาถึงพี่เอาใส่พี่ย่ายเอาใส่พี่มันง่าย เอาใส่ผุนลังเทียเอาผุนมันใส่บ่ได้ อย่าไปใส่ใส่หมองตู้พี่ ตัวนั้นมันเอาใส่ยากอย่าไปใส่มัน เอาไปเบิ้งน้ำบุญไปเบิ้งน้ำบุญ รอยพระบาทที่ปรากฏที่ภูพระลานสูง มันเป็นสถานที่สักการะบูชา แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ในไปในภายหน้า ข้างหน้า อันนี้รอบรอยพระบาท อยู่ในปางหุบกลางหุบเขา ถือว่าเป็นที่ ครูบาอาจารย์ได้มาสร้างไว้ให้ลูกหลาน ชาวอำเภอนาจรวยได้สักการะบูชาและ ชาวพุทธทั้งหลาย ก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นเทศกาลก็มีครูบาอาจารย์ ทยอยมาเป็นหมู่เป็นคณะเป็นระยะ นี่คือรอบพระบาทรอยพระบาท ก็จะมีน้ำบุญเมื่อก่อนเรียกว่า น้ำบุญตรงนี้เป็นที่ คนทั้งหลายเขามา นายพรานมาพักพากินอาหาร มาหลวงพ่อพลังศรีก็ได้ มาทำเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองไว้ เป็นที่สักการะบูชา ตรงนี้ก็ น้ำบุญ น้ำบุญก็รู้สึกว่าปีไหนน้ำน้อย น้ำก็จะ ไม่ค่อยเยอะลดหลั่นลง
อย่าเหนียงตกลงไปเด้นี่
หลวงพ่อท่านทำไว้ให้ลูกหลาน
อย่าเข้ามาใกล้ตกลงนี่เอาเอาอะไรอยู่นี่
ตกลงไปกลายเป็นพญานาคเลยหลวงพี่ตกลง
สาธุ